สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะวันนี้จะพามาทำกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สิมีสองอย่างก็สิมีไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้องใบยี่หร่าหรือใบ กะเพราใหญ่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะถ้าผัดใส่เนื้อใส่หยังสิแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็นยำปลากระป๋องค่ะง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะพี่น้อง เคล็ดลับของหนูไก่ผัดใบยี่หร่าเลยค่ะพริกแกงที่หนูโขลกเองนะคะพี่น้อง นี่ค่ะจะให้เบิ่ง นี่ค่ะโขลกพอหยาบๆค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูสิใส่ดอกอันนี้ค่ะ นี่ค่ะมันเป็นดอกผักชีเออบ่แม่นดอกผักเอ่อหอมเปรย์ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเอามาตำใส่เป็นพริกแกงนี่ค่ะสีหอมหอมพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะนัว จังซี่ค่ะ อันนี้คือทำมาผัดแล้วสิแซ่บค่ะพี่น้องมาจากในห้ามาลงมือผัดกันเลยค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ง่ายๆค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้องหอมหอมเคล็ดลับที่หนูบอกแล้วค่ะพี่น้องใส่ดอกเอ่อ ผักหอมเปรย์ค่ะหรือผักชีฝรั่งอะค่ะโขลกลงไปใส่กับพริกค่ะพริกแห้งตะไคร้แล้วก็ เอ่อหอมแดงกระเทียมค่ะพี่น้องถ้ามีผิวมะกรูดก็ใส่ไปนำค่ะหอมแซ่บค่ะพี่น้อง แต่สำคัญที่สุดถ้ามีดอกหอมเปรย์ค่ะดอกผักหอมเปรย์ค่ะใส่ไปนำค่ะแซ่บค่ะพี่น้องหอมหอมนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยำปลากระป๋องง่ายๆบ้านๆยำปลากระป๋องป๋องหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีผัดเผ็ดไก่แล้ว นี่ค่ะก็เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ผักกระสมีบะเขือพวงกับบักพริกค่ะเอามาแกม กับยำปลากระป๋องผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ก็กัดกินโป๊ะๆเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ ง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะถ่ายทอดความเป็นบ้านๆค่ะพี่น้อง การกินการอยู่แบบบ่ได้โลโก้หรูอีหยังค่ะพี่น้อง บางมื้อก็ผัดโครงไก่บางมื้อก็นึ่งโครงไก่ค่ะ แล้วแต่มีค่ะพี่น้อง มาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ